เมื่อสักครู่เราทราบถึงวิธีการเพาะเลี้ยงแหนแดงแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงขั้นตอนที่จะช้อนแหนแดงไปใช้งานนะครับ วิธีก็ง่ายๆนะครับ ถ้าเราเลี้ยงในน้ำตื้นการช้อนก็จะสะดวกนะครับ ดูนะครับแหนแดง อันนี้เป็นพันซ้อนนะครับ เทคนิคในการเลี้ยงอีกอย่างนะครับแหนแดงก็คือการแกล้งแหนแดงนะครับ ใช้ระบบเปียกสลับแห้ง เพื่อกระตุ้นนะครับ การ แตกตัวของแหนแดงนะครับ ก็คือปล่อยให้แหนแดงเนี่ยแห้งยึดติดหน้าผิวดินนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำท่วม ก็จะมีการปล่อยสปอร์ชุดใหม่ออกมา แหนแดงก็จะเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็วนะครับ และถ้าเป็นไปได้นะครับ การเลี้ยงแหนแดงเลี้ยงในป่าไผ่ นะครับ อย่างนี้นะฮะ มันก็จะมีแสงแดดรำไรนะครับ แหนแดงก็จะขยายตัวได้ไวด้วยนะครับ ดูนะครับเต็มกระป๋องแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปหว่านแหนแดงในแปลงนาพี่สมชายกันต่อนะครับ